เซนครับ Official
ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบตบตา
เดี๋ยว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  เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โห
ไอทีทำงานเสร็จยังวะ
อ๋อเสร็จเสร็จแล้วครับพี่โอ้ตามกูเฉยเลย
ไปหาอะไรกินไหม
ฮะได้ครับพี่ผมก็หิวละ
เอ้ยเดี๋ยวตอนบ่ายค่อยมาไอ้นี่ต่อ
อ้ายเห็นเขาทำเอ้ยกูทำด้วย
หาอะไรกินก่อนดีกว่า ไปกินร้านไหนดีวะ
อืม
แถวนี้
ถ้าแถวนี้ก็ต้องร้านยายสีเจ้าเดิมอะพี่ตรงตลาดอะ
โอ้ยไม่เอาโคตรช้าเลย
เอ้า
สั่งอะครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้
มัน
ไม่ได้เรียกว่ายายยายเฉื่อยเรียกงี้ดีกว่า
ยายเฉยโอ้โห
ใช่ยายเฉื่อย
อืม
แต่เอ้ยเออวันนี้คุณสกายเขาลางานไปช่วยงานเตี่ยนี่เนี่ยเขาเพิ่งเปิดร้านอยู่แถวเนี้ย
ไปไหนอะ ร้าน
ชื่อก็ชื่อร้านว่าชื่อร้านว่าคือคุณสกายเนี่ยแหละแต่คือเป็นเป็นร้านของเตี่ยเขา
อ๋อ ไปไปพี่ไป
ใช่ใช่จะไปเหรอ
ไปดิอุดอุดหนุนเขาบ้าง
หิวจะตายแล้วจะไปชวนใครดีมั่งอะวันนี้ใครมาบริษัทบ้างอะ
มี อ่ามีเด็กใหม่อ่ะชื่ออะไรนะพี่ไอไอผู้หญิงอะ
แทน
ไม่แทนผู้หญิงที่ไหนล่ะ
เอาแทนผู้ชายเหรอ
แทนผู้ชาย
อ๋อ
อีกคนนึงอ่ะ
โม
เออโมเออ
โมไอ้นี่ไงไอ้เรื่องไอ้ที่มาสมัครไอ้ตอนทำหนังอ่างั้นเดี๋ยวไปชวนไอ้ซอสก่อน
ใช่ใช่ ได้พี่
ซอสซอส
เออเออเอาเลยครับพี่ดิม
ทำงานเสร็จยัง
เออก็เสร็จแล้วพี่ทำไมเหรอ
ไปไปกินข้าว
โอ้โอ้กินข้าวพี่จะเลี้ยงข้าวเหรอพี่
เลี้ยงพงไม่เลี้ยง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
โอ
จ่ายเองแดกเองเอา
้ เอา
มาพี่มา
จะเลี้ยงเสียใจอะพี่
ไม่เลี้ยงชวนไปกินข้าว
ไปไป
ไม่ใช่ที่หรอพี่
ไม่
โอ้
อะไรพี่สอบเลยกูทืบแม่งเลย
เงินกูยังไม่มีจะกินเลยเนี่ย
เออ
โมแทนไปกินข้าวกันไป
เหมือนข้าวไป
พักงานก่อน
แทนครับกินข้าวครับ
บ่ายๆค่อยมากินโอ้แทนนี่รีบเลย <laughs> ไม่มีลังเลเลยแทนลุกเลยอะเอาไปไปไปตามมาตามมาอย่านั่งรถรถตู้บริษัทไปเนี่ยแหละ
ข้าว
แล้วพี่จะกินอะไรพี่
ข้าวไงข้าว ไม่
ที่ไหนอ่ะ
ว่าร้านไอ้นี่ไงเตี๋ยวคุณสกายอ่ะ
เออ
ไม่รู้ขายก๋วยเตี๋ยวหรือขายอะไรลองไปดูก่อน
อะไรอ่ะ อร่อยไหมอ่ะ
เดี๋ยว ไม่รู้ยังไม่เคยกิน
ขายบ้องวะพี่
เฮ้ย
บางพอ
ฮะ
บ้องข้าวหลามบ้องข้าวหล
<laughs>
อ๋อ
าม
อ๋อเอ้ย
อะไร
ไอ้
นั่งนั่งนั่งข้างแทน
น้ำน้ำมันน้ำมันไปเอาซอสหลังหลังอู่อ่ะ
หลังอู้เยอะเหรอพี่
เออนั่นแหละ
แทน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 
น้ำมันมันหมดอ่ะ
แทนนั่งนี้เลยแทนนั่งหน้าดีกว่าเย็นกว่า
เยอะเหรอพี่
อาจจะนั่งไหนก็นั่งเถอะอะ
เออ
ใครนั่งข้างคุณเนี่ย ตกใจ
โอ้โห น้องมันนั่นนี่ไง
หันหน้าหนีแล้ว
รอเร็ว
เออแทนหิวข้าวยังแทน
ครับพี่กำลังกิน
ยังไม่ค่อยพี่
จริงเหรอพี่เลี้ยงเอาเปล่า
ได้หิวแล้ว
เออนั้นพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดิมเรียกทีนึงพี่พี่ลืมกดตังค์มา
ๆอ่าส้นตีน
ไม่ได้ผมเผลอปิดประตูช่วยผมพี่
โอ้ย งามไส้จริงๆแล้วมึงจะปิดประตูตัวเองทำไมขังตัวเองทำไมเนี่ย
เจริญ ดอทคอม
เจริญ ดอทคอม เอ้าแล้วขึ้นมาทำไมกูให้มึงเกิดน้ำมัน
แล้วแล้วพี่ครับกำลังเติมน้ำมัน
เออแค่นี้ขอบใจมาก
<laughs> ขึ้นมาทันด้วย
ขึ้น
ชื่อจัด
ขึ้นทันด้วยนะ
เกือบเกือบแล้ว
เฮ้ย
สกายอ้าวไปไหน
แล้ว
อ๋อ
เอา
อืมแต่สภาพเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยนี่คุณสกายเหรอ
เดี๋ยว ลูกค้าลุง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 
นั่น
หืมหืม
ลุกได้แล้วผมจะกินข้าว
เราวะ
ตรงไหนวะกูเนี่ยเจ้าของร้าน
ลุกลุก เอาเหรอขอโทษครับเอาที่เตียเหรอ
อ๋อ
เออ
อ๋อชิบหายแล้ว
ขอโทษครับเตีย
ได้ได้ได้
ไอ้ห่าเอ้ย
โอ้
อ่ะ
โคตรรุนแรง
เอามามาทำอะไรกันอะเป็นฝูงเลย
พักเที่ยงไงก็
โอ๊ย
วันนี้สูงเลย
เลยมากินข้าว
อ๋อพักเที่ยง
เหรอ
ใช
ครับ
เอ้าร้าน่เปิดแล้วเหรอเตี่ย
ล้างเปิกแล้วโอ้กูก็นั่งรอแต่เช้ารอมึงเนี่ยไอ้ห่า
โอ้โห เอา
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจะเย็นดิ
เตีย
ตีครับเตีย
ใจเย็นดิ
มันรุนแรงเลย
แม่
เตี่ยบอกให้ไปจัดของข้างบนก็คือไปจัดให้ไงโอ้
โอ้ เอา
หลับอย่าง
อ่านั่งนั่ง
ไงเรียบร้อยดีไหม
เดียว
นั่ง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 ก่อนเลยนั่งนั่งนั่ง
ได้ฮะ
ต่อโต๊ะไม่ได้นะต่อโต๊ะไม่ได้นะ
มีอะไรให้กินบ้างอ่ะ
เอ้า
เอาต่อโตไม่ได้เหรอ
เอาไปเลย มึงเห็นเมนูไหมเนี่ยเมนูเนี่ย
เอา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 โอเคโอเคครับเตี่ยสักเอ้ย
เออ
มีร้านหน้าไหมเอาร้านหน้าหน่อย
เออ อืม
ร้านหน้าครับที่หนึ่ง
เอาเอาอะไรอ่ะเขียนเลย
เอา
เออเตียเตียเตีย
โอ้ย
ผมขอก็
เตี่ยเตี่ยต้องเขียนไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
เออ
เขียนเลยเขียนเลยเดี๋ยวไปรอหลังครัว
ไม่เตีย
ฮะ
เอา
เตีย
เดี๋ยว
อะไร
นะ
ขอขอเก้าอี้ตัวเตียน้องน้องสาวผมนั่งไม่ได้อ่ะ
มึงก็ยกมาสิ
โอ้ย
<laughs>
น้องน้องเป็นผู้
จะ
เออ
หญิงอ่ะ
โวยเลยนักหนาวะ
โอ้คนแก่ก็
โอ้ย
โอ้
ไม่เว้นกันเลย
โอ้
ร้านก็จะเจ๊งอยู่แล้วเนี่ยเอา
เออนั่ง
เตี่ยเมื่อไหร่ร้านจะเจ๊งเนี่ย
เพิ่งเปิดเดี๋ยว
อ๋อเพิ่งเปิด
เปิกแม่
จะกินอะไรจะกินอะไรจะกินอะไร
เอาเอาเอานี่ก็ได้ข้าวผัดกุ้งก็ได้
พาเวทจัง
เตียข้าวผัดกุ้ง
อ่ะมามามา
เตี่ยไปไหนแล้ว
ปิด
มาผมผมผมเขียนเองก็ได้มาเตี่ยอะไรครับไม่รู้
เตียข้าวผัดกุ้งมีไหมมีไหม
มีมี
อ่ะข้าวข้าวผัด
ไปถามอย่าเรื่องมาก
เออเอออ่ะอ่ะพี่ดีมาอะไรพี่
ข้าวผัดข้าวผัดกุ้งที่หนึ่งข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้งพี่ซอสพี่
อ่า
จำได้ว่าตอนแรกตอนเตรียมตอนแรกไม่มีนะ
ทอด มีเมนูทอดไหม
มีอะไรนะ
เมนูทอดอะ
ไม่มีเว้ย
ทอดทอด
ไม่
ไม่
โอ้ยเตี่ยหูหูดีนะเนี่ย
เขาตะโกนมาเลยนะ
โมโมอะไร
มึงมึงเดินไปดูเมนูก็ได้ข้างหน้าเนี่ยมันมีอยู่นั่นน่ะเนี่ย
อะไรก็ได้
โอ้ไหนไหนไหนผมเดินไปดูหน่อยสิ
เนี่ย มีเยอะแยะเนี่ย
โอ้บอกผัดบอกว่าบอก
เนี่ยต้มจืดเนี่ย
บอกเมนูทอดแต่มีแต่ผัด
เอาเอาต้มเอาต้มที่หนึ่งต้ม
ไม่มี
น้ำต้มครับน้ำต้ม
เออหมูทอดกระเทียมมีไหม
ไม่มี
ไม่มี
อ่า
ก็ไม่มีไง
เอา
เออ
เอาต้มยำปลาทู
ไม่มี
มึงขายเฮียแล้วมั้งเนี่ยเตี่ย
ผัดซีอิ๊ว
ต้มยำไก่ไหมมีไหม
ผัด
ขายผักกระส่งติง
โอ้
ไปกลับ
ไป
ติงแกยอกยอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเซ
พรุ่งนี้ร้าน
เดี๋ยว
เว่นก็ได้
เจ๊งเชื่อกู
โอ้ยร้านเพิ่งเปิดแม
อ่าเอาเอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้
่
เออเหลืออะไรเอาอะไรแล้วกัน
คุณสกาย เอาเลย
โอเครอแป๊บนึง
เขาบอกเอาอะไรก็ได้ เอาเลย
แม่แล้วเมนูซะเยอะเลยมีอยู่สองสามอย่าง
เออ
ตายห่าละเออ
มันชื่อร้านอาหารตามสั่ง
ไม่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 ผมว่าไม่ใช่ตามสั่งอะตามใจเตี่ยมากกว่านั้นเนี่ย
เออ ตามใจเตี่ย
แรนดอมใจบูเลยนะ
เอาเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอาเสกไวด้วยนะเสกไวมากเลย
โอ้เตี่ยเสร็จไวจังอ่ะ
มาเนี่ยมีแค่เนี้ยเอา
ราเมง
ก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยไข่ต้ม
เอาไข่ต้ม
แล้วก็เบอร์เกอร์จากของไอ้กายอ่ะ
จำได้ว่าไม่มีเมนูนะเมื่อกี้นะ
เอาโอ้ เอาของเหลือมาให้กินด้วย
Fifteen minutes later.
แดกดีไหมนะ
ติดลบเลย
เอ้า
เอางี้เตี่ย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 ไม่กินแล้วแต่แต่เดี๋ยวจ่ายตังค์เลยเดี๋ยวจะไปทำงาน
พอสิ
อ่า
ละ
เออ
ได้ได้มามา
หมดเวลา ก๋วยเตี๋ยวชามนี้เท่าไหร่
คิดตังค์
โค้ก
ร้อยหนึ่ง
ร้อยโอ้โหร้อยพ่อมือเตี่ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
กูหมายถึงก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มและแฮมเบอร์เกอร์ทั้งหมดร้อยหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวจ่ายให้อ่าร้อย
ไม่รวมโค้ก
อ่าจ่ายให้
อ๋อ
เอาไปเลย
ร้อยหนึ่ง
โค้กกี่ขวดนะ
เออ
จ่ายรวมโค้กห้าขวดครับ
ห้าห้าขวดเตี่ย
โค้กห้าขวดขวดละสิบบาทห้าสิบ
อ่ะจ่ายให้ทีดิ
ร้อยห้าสิบ
ใครก็ได้ เงินหมดละ
รับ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 คนละครึ่งไหมครับ
คนดีใจ
รับหน้า
อ่า
ที่ไม่
มึงนะ
แทนเนี่ยเนี่ยแทนแทนจ่ายแล้วอ่ะ
ได้กินก็ไม่ได้กิน
เสียแทนกูจ่ายทำไมอ่ะ
เก็บจานด้วยเจอกันเตี่ย
เออ
โอเคโอเค
เจอกันคุณสกายพรุ่ง
พี่ดีม
เจอกันเว้ย
นี้มาทำงานด้วยเด้อ
เออโอเคครับ
เออเจอนะเจอเออพี่ดีม
ทำไมมาแค่เนี้ย
แค่นี้แหละ
สองรอบแล้วนะ
ไม่น่าชวนเลยนะพี่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ยังไม่ทันได้กินสักคำ
มึงพาใครมาเนี่ยสักเอ้ย
เอา
เออเดี๋ยว
เตี่ยนักเลงยังวะ
กูกูหมั่นไส้เตี่ย
ยังไม่ได้กิน
กระทืบเตี่ยไหม
เดี๋ยว
เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยวตามพี่มาเดี๋ยวตามพี่มาโอเคนะ
เอาเลยพี่ เดี๋ยวสนับสนุนเอง
อ่ะไปไหน
เอาเลย
น่ะ
ตามมา
พี่
เออมานี่ตามมาตามมาพี่ดิมอะไรแต่แต่เตี่ยไม่เก่งนะยกจะยกผมขาวทีละเส้นได้อะงออ๋องอเอาน้องยกผมขาวนี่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 ขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหพี่กูยังกับโจร เออมานี่มานี่ตามมานะ เล่นเตี่ยแม่งเลยยังไงพี่ขึ้นไปไงวะเนี่ยนี่ไม่ต้องไม่ต้องร้านมันมีแค่สองชั้นทุบเลยไหม เบาๆดิเดี๋ยวนะแอบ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  ไอ้กายทำอะไรวะ ตกโอ้ไอ้กาย
ฮาเตีย
อยู่ไหนวะ
อู้อยู่ไหนอ่ะ อยู่หน้าร้านอยู่หน้าร้าน
แล้วพวกลือทำอะไรกันเนี่ย
อ่ะเปล่าเตี่ย
เออ
ผม มาซ่อมกระจกให้เพราะว่าเห็นมีกระจกพังเออมันแจ้งไวเตี่ย
อ๋อ
ใช่
อ๋อเนี่ย
อ่ะงั้นเตี่ยเข้าไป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 
อ่ะก็ ก็ฝากซ่อมด้วยละกัน
อ่าได้ได้เจอกันเตี่ยเจอกัน
โอเคโอเค
เออ
ไอ้กายมึงจ้างช่างซ่อมกระจกด้วยเหรอ
นะฮะ
เจ๋งว่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวช่าง
เอาไงดีวะ
ช่างซ่อมอะไร
เอาลองขึ้นไปดูดิ
เอ้า
อ่ะวิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
ว่าทำอะไรกันนะ
หมดในห้องน้ำ
ซ่อมทิ้งกูหมดเลย
ชิบหาย
ซ่อมกระจกห้องน้ำไม่ต้องไปเอ้ยเฮ้ยเอาหน่อยก็ได้
อ่ามันมา
ให้เขาไม่มีที่
นี่ไงกระดาษทิชชู่เนี่ยให้มันไม่ต้องล้างตูดเลยตอน
สบาย สบายมากเลย
ไปห้องครัวไปหาอะไรทำทำดีกว่าอ่ะ
ขี้อ่ะ เอ้ยไหลไหลหาอะไรเทียม
มึงทำอะไร อ่ะตู้เย็นอ้วหายไปไหน
เอออ้วอ้วตาบอกอ้วตาบอก
วันนี้เตียลุมกระทืบเตียเร็ว
โอ้ย
เอ้
โอ้ย
เอา
ยเอ้
โอ้ย
ของไปหมด
อ๋อ
ย
ขโมยขโมยขโมย
อ้วอ้วตาบอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กระทืบเตียเอาของไปหมด
โอ้ยไอ้พวกเคี้ยที่ทำร้ายคนแก่
เออเดี๋ยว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 ทำ
เร็วเร็วพี่
กระทืบยิ้มไปหมดไปหนีหนีเร็วเร็วหนี
อะไรกันเดี๋ยว
เอาของเอาของเอาของ
หนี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 
เดี๋ยวมันทำอะไรกันเนี่ยเอ้า
พี่ดีมไปเลยพี่
ไป วิ่งวิ่งโดดโดดโดด
แล้วไปแล้วไป
โอ้โห
ไอ้นี่ก็ยังไม่เลิกขโมย
แล้ว
ไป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 กูมีไข่เป็ดด้วยมีไข่เป็ดด้วย
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวกูเจอพวกมึงแน่ไอ้สักเอ้ย
วิ่ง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 
เออ
วิ่ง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 เฮ้ยเตี๋ยวมันไม่ตามมา
ฮะกู
ระวัง
หรอก
ระวังพี่สกายไปฟ้องพี่เบลนะ
เฮ้ย
ฮะรอ
อย่ามันตามมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
พี่ พี่รอผมด้วย
เออไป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 
รถมึงที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เตี๋ย
เจอกู
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วยกูขากระเพกเฮ้ยเฮ้ย
เตี๋ย เอาไอ้ทีเร็วเร็วดิ
มาแล้ว
คือแล้วนี่
เอาขึ้นไปแล้วเหรอ
ไปไป
ขึ้นมาแล้ว
เจอกูไอ้สัส
เดี๋ยวพี่ ไปไปเร็วเร็ว
เตี๋ย
โอ้
พี่
โอ้ยชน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  สวัสดีเตี๋ย
แล้ว
มึงทำอะไรร้านกู
ทำไรอะเตี๋ยทำไรอะ ว้าวเตี๋ย
โหเตีย
เตี๋ยอาจอ เอ้ยเตี๋ย
เอ้ย
มึงแก่จะตายมึงไม่รอดอีกเตีย
โอ้ขับรถเป็นคนแก่เลยเนี่ย
ไปไปขับขับเตี๋ยมันมาไม่ได้หรอกเอ้ยทีมลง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 ไปรอดิไอ้แกมาดิไอ้แก
เออเฮ้ย โอเคพี่พี่อย่าทิ้งผมนะ
เออ
ไอ้แก ไอ้แก โอ้ไอ้แกวิ่งไม่ทันหรอก เอาหายไอ้แก เอาพี่
แกไปไหน
พี่
นี่ไงนี่นี่ไปไปไปเราดิไปเราเฮ้ยมาขับ
เจอกู รอกูแป๊บนึง
อุ้ยมันขับโกคาร์ท
เตี๋ยมันขับรถได้ขึ้นมาดิ
อุ้ยไอ้แกขับโกคาร์ท เธอลองดูความรักที่ผมนั้นมีให้ มันเป็นสิ่งเล็กๆที่คนอย่างผมนั้นมีได้ เธอก็รู้ว่าผมนั้นเป็นคนไม่เอาไหนแต่ถ้าเธอได้มารักกับผมเด็กผู้ชายคนนี้จะไม่ทำให้เธอเสียใจ